เสียงที่ก้องกังวานทั่วไทย เกิดจากพลังศึกษายิ่งใหญ่ พร้อมเพรียงกันเปล่งแผ่กองร้องไป ให้ถิ่นไทยได้ยินทั่วกัน ว่ามุ่งมั่นและมีความหวัง พร้อมรวมพลังช่วยชาติช่วยไทย พร้อมกันฟันฝ่ามุ่งสร้างชาติไทยเพื่อให้วัฒนา เราศึกษาจะช่วยสร้างสรรค์จะโลกสังคมความสดใส จุดประกายเปลวทองเรื่องราว ทุกแดนทั่วแผ่นดินไทย ไม่ย่อท้อแม้เหนื่อยล้าด้วยศรัทธามีเปี่ยมล้นอยู่เต็มใจ ขอตั้งจิตมุ่งคิดจากการตั้งปณิธานสร้างชาติยิ่งใหญ่ เราศึกษาศาสตร์ประกาศก้องไกลด้วยใจแท้แน่นอน เราศึกษาศาสตร์ประกาศก้องไกลด้วยใจแท้ แน่นอน สุขยานั้นเมืองเชียงใหม่ นามมหาวิทยาลัยสถาบันใหญ่แห่งเรา งามฝ่ายคิดจิตรการผู้พิงสถาน ดอยสุเทพพระธาตุแสงงานการเก่าแห่งปฏิญาณแห่งเรามนุษย์เราเฝ้าบูชา สวยอามแก้วเถิดแพ้วเด่นทาง ข้าวปลาใบสักรวมก้าวสู่พาสู่ทาง งามยิ่งมหาวิทยาลัยล้านนาอิงแอบสดและภูผาเมื่อชีวาเราสมรวมกัน เรารักไทยร่วมใจเดียวปองดองแน่นเหนียว เลือดสีม่วงช้างชูคบเพลิงหมายมั่นรุ่งโรจน์ความรู้สร้างสรรค์ให้เราซึ่งมั่น ดำรง สวยอ่างแก้วเถิดแพ้วเด่นพาว ข้าวปลาใบสักรวมก้าวสู่พาสู่ทาง งามยิ่งมหาวิทยาลัยล้านนาอิงแอบสดและภูผาเมื่อชีวาเราสบรวมกัน เรารักไทยร่วมใจเดียวปองดองแน่นเหนียวรัก เลือดสีม่วงช้างชูคบเพลิงหมายมั่นรุ่งโรจน์ความรู้สร้างสรรค์ให้เราซึ่งมั่นดำรง
เอออันร้อนๆเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะ
เออ ร้อนร้อนค่ะ
พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
ที่เสิร์ฟร้อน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 เลยค่ะ
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย เออเอาแหมลูกเอาแหม
เออ เอา
เอาแหมลูก
เออ
ปุ่น เลิศ
เลิศ
ไปส่ง energy ส่ง energy
เออ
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 ผอ.ต้องภูมิใจ
<laughs>
คุณครูมีความรู้หนูมีความรัก
ว้าว
เลิศเลิศเลิศ
เลิศเลิศเลิศ
เอาอีก เอาอีก ส่งสายตาไป ส่งสายตาไปลูก
คุณครูเป็นได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ
ไม่มีอะไรจะพูดนะคะ นอกจากคำว่าป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กว้าวว้าว ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ